นั่ง ทำเร่งทำสะสมนาทีแต่ว่าเราต้องมีงานเพิ่มค่ะ สวัสดีค่ะคุณประภัยคุณสุนันท์สวัสดีคุณประ ของยายน้อยนี่วันหนึ่งทำคลิปเป็นสิบสิบคลิปนะคะ แล้วก็คลิปความยาวของคลิปยายน้อยก็สามนาทีขึ้นไปเราก็เป็นครีเอเตอร์เต็มตัว เราก็เป็นพนักงานเต็มตัวเราก็ต้องทำงานให้เขาอย่างเต็มที่นะคะ ก็หาเวลาแวบแป๊บหนึ่งไปทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์ให้กับตัวเองไม่ทำคอนเทนต์ก็ไม่ได้ค่ะ ให้ไปชมดูแล้วก็เอาไปพัฒนาได้เลยนะคะ เอาไปเป็นตัวอย่างพัฒนาได้อันนี้ยายน้อยไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรนะคะยายน้อยอยากจะแนะนำ ไอ้ใช่นี่ก็ไหวติ้มยองสิ ยังตัวเย สวัสดีค่ะแม่สงวน แม่สนวนสวัสดีค่ะ ช่วงนี้ยายน้อยบอกได้ คุณประภัยสวัสดีค่ะคุณแม่สงวนค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณแม่สงวนไป นอกนั้นทุกคลิปผ่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุนันท์ฮิริโอนาถา นี่แหละค่ะที่ยายน้อยจะมาขอแนะนำนะคะ เราเราก็ทำคลิป เมื่อเราผ่านแล้วให้พยายามทำคลิปสามนาทีขึ้นไปเอาไว้ค่ะ พอเราผ่านการตั้งค่ามีโฆษณาแล้ว คลิปเก่าๆของเรานะการสร้างรายได้แล้วนะคะ มีโฆษณาเข้า ในคลิปแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยมานั่งไลฟ์สดสงกรานต์เดือนหน้าค่ะ ยายน้อยก็เลยไม่ค่อยว่าง สบายดีค่ะแต่ว่างานยุ่งมากชีธนาคารที่เมืองไทย ทีนี้เขาก็ตรวจสอบเสร็จแล้วคลิปของยายน้อยตั้งห้าร้อยกว่าหกร้อยคลิปนะคะ ไม่มีผิดกฎสักคลิปสรรโฆษณาจะเข้าแล้วก็จะเด้งดึงขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้เรื่องจริงค่ะยายน้อย ยายน้อยเห็นแล้วเพราะว่ายายน้อยทำนาเข้าให้แบบสบายเลยค่ะ คลิปยาวที่ยายน้อยทำเมื่อก่อนนะคะคุณแม่สงวน ค่ะ นั่นแหละค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมแล้วก็มาทักทายคุณยายนะคะ ทำงาน แล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยวันนี้ถือโอกาสไลฟ์สดยืนยันตัวตนค่ะ หาเพื่อนๆยายน้อยผ่านแล้วก็ ยายน้อยจะต้องทำเหนื่อยด้วยค่ะ พอดีมี ผิดผิดแค่คลิปเดียวที่ว่า คลิปนั้น เป็นคลิปที่มีคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่เลยค่ะ คลิปสามนาทีน่ะแม่สงวนจะต้องทำนะคะ ยายน้อยว่าจะเข้าไปบอกแม่สงวนอยู่แต่ว่ามันยังไม่ว่าสวัสดีค่ะคุณประภัย สาธุวัฒนกุลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณประภัยขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมอย่างน้อคุณแม่สงวนเอ้ย กี่วัน เพราะว่าคลิปเดียว คุณแม่สงวนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว ตั้งใจพูดดีๆก่อนค่ะ ค่ะ สามนาทีขึ้นไปในบางคลิปเนี่ยจะมีสองโฆษณาสองสามตัวเข้ามาค่ะ คุณประภัยสวัสดีค่ะ ตั้งค่าแล้วคลิปเหล่านั้นจะมีโฆษณาเข้าอย่างอัตโนมัติค่ะ แล้วเราก็จะมีรายได้นะแล้วก็จะมีรายงานเยอะมากค่ะ เพราะว่าเดือนหน้าทางวัดที่ยายน้อยไป จะทำโรงทานก๋วยเตี๋ยว ผู้ใหญ่ <laughs> ยะโหลจูยะโหลจูยายะโหลเข่ง หมูปานฟ้าละหมูสีการ กำหยัดหัวมอง ตัวเยโจ นั่ง ทำเร่งทำสะสมนาทีแต่ว่าเราต้องมีงานเพิ่มค่ะ สวัสดีค่ะคุณประภัยคุณสุนันท์สวัสดีคุณประ ถูกไป สวัสดีค่ะแม่สงวน แม่สงวนสวัสดีค่ะ ช่วงนี้ยายน้อยบอกทักทาย ยืนยันตัวตน สักนิดหน่อย นะคะ สวัสดีจ้าสมใจธรรมลีเลย มาไล่สดน้ำทำงานไปน้ำค่ะ 今日三點鐘要到機場啊！今日好多文件要做，俾個老細。
ขอเวลาทำงานวัดหนึ่งอาทิตย์ค่ะ หนึ่งอาทิตย์คงจะ ก็ไม่ใช่หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง จิบกับผังยาว กำหยัดโหมองนะกำหยัด ก็ จะไปสนามบิน ไปรับ ลูกสาวลูกลูกสาวบุญธรรมเขากลับเมืองไทยแล้วก็วันนี้เขาจะกลับมาเรา สามนาทีขึ้นไปนะคะ ทำเก็บเอาไว้ เพราะว่า ช่วงที่เรากำลังจะทำคะแนนสะสมเวลาหกหมื่นทักทาย ยืนยันตัวตน สักนิดหน่อย นะคะ สวัสดีจ้าสมใจธรรมรีอ้าวพอดีแม่สงวนเข้ามา ยายน้อยก็ขอบอกตรงนี้เลยแล้วก็ บอกฝากเพื่อนๆด้วยคนที่ยังไม่ผ่าน ทำงาน แล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยวันนี้ถือโอกาสไลฟ์สดยืนยันตัวตนค่ะ หลายๆด้วยค่ะที่เขามารับชมค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วที่ได้นายายน้อยจะมาแนะนำวันนี้ก็คือว่าอยากจะให้เพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านนะคะพยายามทำ คลิปยาว สี่สิบเหรียญดอลลาร์แล้วค่ะทำยังไม่ถึงสิบวันเลย อันนี้เรื่องจริงค่ะทำยังไม่ถึงให้รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ตอนแรกที่ยายน้อย ตั้งค่า สร้างรายได้นะคะก็รอตรวจสอบนะคะ ก็เลยเขาก็เขาจะบอกเราเลยนะคะมันจะเป็นแดงๆขึ้นมาแล้วเราก็ลบออกไปแค่นั้นแหละค่ะคลิปเดียวนะคะเอานะคะที่ก่อนจะผ่านนะ ก่อนที่ยายน้อยจะผ่านยายน้อยทำคลิปยาวเยอะมากค่ะ วันหนึ่งหกคลิปนะคะ หูมอง เดี๋ยวโชว์ที่ เท่านี้ก่อนเท่านี้นะคะเนาะเพราะว่ายายน้อยจะต้องเดินทางไปสนามบินค่ะไปรับลูกบุญธรรม ที่สนามบิน การเดินทางไปสนามบินค่ะได้ยินตั้งแต่เพื่อนๆมาแต่ละคลิป ปังทั้งนั้นเลยว่าสั่นเมื่อเช้านี้น้องๆเพิ่นส่งข้อความมาบอกค่ะ จังใดก็เข้าไปเปิดไป คลิปเก่าๆน่ะ ปังนะคะมีโฆษณาเข้าค่ะเพราะฉะนั้นยายน้อยก็อยากจะแนะนำนะคะไม่ใช่ว่ามาสอน สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ไลฟ์สดค่ะวันนี้ยายน้อยมาทำงานค่ะ ทำงานแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ บางคนก็บอกว่า ทำไมคลิปมันไม่มีเงินเข้าเพราะว่าทำคลิปน้อย คุณแม่สังวันก็จะผ่านหรือยังคะ ก็จะผ่านหรือยัง จิบกับผังยาว กำหยัดโหมองนะกำหยัด น้อยที่ยายน้อยทำคลิปสามนาทีนะคะ เอาเอาเอาขึ้นมาแล้วก็มี มีโฆษณาเข้าเยอะเลยปลูกข้าวโพดพึ่งเสร็จจ้าจ้าดีลูกดีมากค่ะสู้ๆเด้อลูกเด้อสู้ๆค่ะเอาเท่านี้ละ เท่านี้แล้วนะคะเนาะสวัสดีค่ะขอแนะนำนิดนึงนะคะก็ต้องขอโทษขอโทษก่อนนะคะ ถ้าหากว่าพูดผิดก็ต้องขอโทษก่อนค่ะอย่าอย่าคิดว่ายายน้อยมาสอนนะคะ วันสงกรานต์เดือนหน้าค่ะ ยายน้อยก็เลยไม่ค่อยว่าง สบายดีค่ะแต่ว่างานยุ่งมาก ไอ้ใช่นี่ก็ไหวติ้มยองสิ ยังตัวเย่ ทดสอบเสียงก่อนค่ะ ทดสอบเสียงมันก่อน เอ่อ พอผ่านตอนแรกช่วงแรกๆที่ยายน้อย ผ่านการตั้งค่ายายน้อยค่ะ นั่นแหละค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมแล้วก็มาทักทายคุณยายนะคะ ปลูกข้าวโพดพึ่งเสร็จจ้าจ้าดีลูกดีมากค่ะสู้ๆเด้อลูกเด้อสู้ๆค่ะเอาเท่านี้ละ เท่านี้แล้วนะคะเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณทักทาย ยืนยันตัวตน